ชื่อของโรงเรียนบ้านหนองสนม เป็นเพียงโรงเรียนชนบทเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ แต่ถ้าถามเด็กเก่าที่เคยเรียนที่นี่ ทุกคนล้วนรู้ว่ามีบางอย่างในโรงเรียนที่ไม่ควรถามถึง โดยเฉพาะห้องเก็บอุปกรณ์หลังอาคารเรียนเก่า และภารโรงคนสุดท้ายที่ยังวนเวียนอยู่ และนี่คือเรื่องเล่าจากนทีศิษย์เก่าชั้นม.3 เมื่อ 10 กว่าปีก่อน ที่เล่าว่าเขาและเพื่อนได้เจอความลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้สนามหลังโรงเรียน นทีเดินทางกลับโรงเรียนเก่าในวัยผู้ใหญ่ หลังจากไม่ได้มาเป็นเวลากว่า 15 ปี โรงเรียนเงียบสงัด อาคารเก่าถูกทิ้งร้างไปหนึ่งหลัง สนามหญ้าขึ้นสูงจนเหมือนพื้นที่ที่ไม่มีคนดูแล เขาได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่า บอย บอยบอกว่า กูมีเรื่องอยากให้มึงมาดู มันเกี่ยวกับภารโรงประเสริฐ มึงยังจำได้ไหม ชื่อของภารโรงประเสริฐทำให้นทีขนลุกวาบ ชายร่างผอม ผิวคล้ำ หน้าตาเรียบเฉย ที่มักเดินถือไม้กวาดสานเก่าๆ พร้อมไฟฉายแดงที่มีรอยบุบบนหัว เด็กทั้งโรงเรียนรู้ดีว่าอย่าเข้าใกล้ และอย่าแอบกลับบ้านค่ำ เพราะเขาจะเดินตรวจรอบโรงเรียนทุกคืน เหมือนกำลังเฝ้าหาสิ่งใดบางอย่าง มีข่าวลือว่าภารโรงประเสริฐไม่ได้มาคนเดียว เขาพาเงาของเขามาด้วย
นทีมาถึงโรงเรียนยามเย็น บอยรออยู่หน้าอาคารเก่า วันนี้เราจะไปเปิดห้องเก็บอุปกรณ์หลังตึก มึงจำได้ไหมว่าที่นั่นปิดตายตั้งแต่ม.2 นทีพยักหน้า ในสมุดเวรรักษาการอาคารเมื่อปีสุดท้าย มีนักเรียนเขียนไว้ว่า ห้ามเข้าใกล้ห้องเก็บอุปกรณ์หลังตึกเด็ดขาด ถ้าได้ยินเสียงกวาดพื้นจากในห้อง อย่าขานรับ อย่าเปิดประตู และอย่ามองเงาที่อยู่ใต้กรอบประตู ใครเขียน ไม่มีใครรู้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ภารโรงประเสริฐหายไป โรงเรียนบอกว่าเขาออกจากงานไปแล้ว แต่เด็กหลายคนเล่าว่าเห็นเขายืนอยู่ตรงสนามตอนเวลาเลิกเรียน บ้างว่าเห็นตอนฟ้ามืดตามทางเดินหลังโรงอาหาร บางคนบอกว่าได้ยินเสียงไม้กวาดลากผ่านพื้น พร้อมเสียงฮัมเพลงเบาๆ
เมื่อบอยใช้กุญแจเก่าไขประตูห้องเก็บของ ประตูกลับเปิดออกก่อนที่กุญแจจะหมุนด้วยซ้ำ เหมือนมีคนอยู่ข้างใน รอให้พวกเขาเข้าไป กลิ่นอับและกลิ่นสนิมตีจมูก